โสดไหม มีแฟนหรือยัง เป็นคนดีไหม ถ้าโสดแล้วเป็นคนดีมาเป็นแฟนกันไหม <laughs> แรนดอมสุ่มดวงชะตาชีวิตความรักนะคะ มาดูกันว่าหากคุณถามไปเช่นนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามที เขาจะตอบอย่างไรนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานความรักนะคะของชาวโสดนะคะ มาดูกันในไพ่พรหมชาตินะคะทุกคน เทรนโอ้โห สุขกายสบายใจนะคะ ตอบรับแต่เป็นคู่แท้ซะด้วยสิ คู่ที่จะฉุดดึงกันขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม ความสุขกายสบายใจพลังงานของภพเรือนสุภาพขึ้นมาเลยทีเดียว รุ่งเรืองแสดงว่าตอบรับแต่ว่าจะเป็นคู่ที่ดีเขาเป็นคนดีมากจริงๆ นี่พลังงาน confirm เลยเขาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยนะคะ อยู่กับเขาแล้วจะมีความสุขนั่นเองอู้นะคะ ต่อให้คุณเป็นคนที่ขี้เกียจสวดมนต์เป็นคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมเลย อะไรเลยก็ช่างเนี่ย เขาจะดึงมือคุณเข้าไปสวดมนต์สวดพรแล้วก็พาคุณเป็นคนดีเช่นกับเขานั่นแหละ ปีฉลูนะคะ เป็นคนที่หนักเบาเอาสู้เป็นคนที่ขยัน คุณอาจจะเกิดปีฉลูหรือบุคคลที่รักของคุณอาจจะเกิดปีฉลูก็ได้นะคะ ปีฉลูเด่นทางด้านเพศชายตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย เขาจะเป็นคนที่ขี้อายหน่อยนะ แต่หากว่ารู้จักกันดีแล้วรับรองเลยว่าเขารักเหนียวแน่นแล้วรักที่มั่นคงและไม่ปล่อยคุณอย่างง่ายดายแน่นอนนะคะ พลังงานของผู้ที่ขี้เกียจอาย แต่พอได้เข้ารู้จักกันจริงๆแล้ว แล้วก็นะคะพลังงานแห่งความรักที่จะดูแลคุณไปตลอดไปเลยล่ะนะคะอ่าแต่ว่าก็อาจจะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ตามทีก็อาจจะมาเพื่อดูแลสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ พลังงานของการ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะคุณอาจจะเกิดปีมะเมียนะคะ ปีมะเมียจะเด่นทางด้านเพศหญิง ตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยนะคะ ปีมะเมีย ความใจกล้าความมุ่งมั่นน่ะนะคะ พลังงานของปีมะเมียนะคะ พลังงานของปีมะเมียเป็นคนที่ใจกล้ามุ่งมั่นผจญภัยตื่น รับเขาเรียกว่าตื่นรับสภาวะของความ เบิกบานน่ะนะคะ พร้อมที่จะ สดใสร่าเริงแจ่มใสอ่ะนะคะ พลังงานของปีมะเมีย ปีมะเมียเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยนะคะ โอ้ยนะคะ ดูซิถ้าเกิดเขาไม่รับเขาไม่ยอมรับความหวานๆของคุณเนี่ยจะเป็นเช่นไรแล้วเนี่ยนะคะ หวานด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะเขาพร้อมตกลงนะคะเขาโสดเขาเป็นคนดีด้วยนะคะและพร้อมที่จะเป็นคู่ของคุณเลย และพร้อมที่จะมาให้ลาภผลอันประเสริฐกับคุณซะด้วยสิรับเอาไปเลยนะเนี่ยนะพลังงานนี้นะนะคะพลังงานของราภะได้รับผลราบรื่นเรียกได้ว่าคุณวาสนาดีแล้ว แต่คุณต้องกล้านะ คุณต้องกล้าที่จะเข้าไปบอกเขาว่าคุณชอบเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ ต้องมีความกล้ามีความชัดเจน แต่ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีศีลธรรมมากเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอยู่ในกรอบเลยแหละนะคะ คุณจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าคุณต้องเรียนรู้จักการเข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะ ต้องไปให้ถูกทางนั่นเอง อย่ากังวลไปนะคะ มีความวิตกกังวลกับการที่จะกลัวกับการไปถามเขา อย่าวิตกกังวลนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลไปถามเขาได้เลยนะคะ เขาเป็นคนที่เขาก็เป็นคนดีคุณก็เป็นคนดีเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูซึ่งกันและกัน โอ้ยไวๆนี่แหละนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปพูดเช่นนั้นเขาบอกเลยว่าฉับพลันทันด่วนเขาแบบเร็วกว่าคุณอีกนะนะคะ พลังงานนี้นะนะคะ พลังงานของเจ้าโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความรวดเร็วช้าไม่ได้เลยนะคะ ต้องตัดสินใจพันด่วนหรือแบบกระทันหันอะไรแบบนี้ เมื่อเขารู้ว่าคุณชอบแล้วคุณไปถามเขาแบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่าได้ลงเอยอย่างแน่นอนนะคะ ในความรักพระพฤหัสบดีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและเมตตาให้การสนับสนุนด้วยสิ บางทีอาจเป็นความรักต่างวัยกัน คุณอาจจะอายุเยอะกว่าเขาหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าการศึกษาดูใจกันซึ่งกันและกันเข้าตามตอกออกตามประตูการดำรงตนอยู่ในศีลธรรม การครองตนในพรหมวิหารสีก็ดี เป็นคนที่เน้น ในเรื่องของศาสนานะนะคะ ก็คือเป็นบุคคลที่ เพียรที่จะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปทั้งทางโลกและทางธรรมร่วมๆกันไปนะนะคะ ไปเรียนไปรู้แล้วคุณจะได้โชคลาภจากเขาด้วยเนี่ยพระพฤหัสบดีเนี่ยนะก็อาจจะเกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะหรือจะเป็นคุณเองก็ได้ โอ้นะคะเขาไม่ให้ให้คุณอดหรอกพลังงานเนี่ยเขาเป็นเจ้าคนนายคนกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยในตัวตนเขาเนี่ยนะคะ สุขกายสบายใจเมื่อคุณได้อยู่กับเขาเขาไม่ให้คุณลำบากเลยเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเกิดปีชวดหรือคุณอาจจะเกิดปีชวดนะคะปีชวดเด่นทางด้านเพศชายตกทองตรงเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยซอกแซกหากินเก่งเป็นคนที่เข้ากับปรับตัวเก่งเข้ากับสังคมเก่งนะคะ โอ้เป็นคู่บารมีซะด้วยสิเนี่ยไม่ได้คู่ธรรมดาไพ่พระพรหมเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับจงรับเอาไปนะคะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตแล้วคู่บารมีเลยเนี่ยเป็นคู่ที่ใหญ่มากเป็นคู่ที่ครองตนด้วยศีลธรรมเป็นคู่ที่ครองตนด้วยพรหมวิหารสี่มีความเมตตาต่อกันมากมายนะคะเป็นความรักแท้เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ โอ้โหอาจจะได้สร้างวัดสร้างวาสร้างกุศลช่วงห่วงเวลานี้คุณอาจจะได้ไปทำบุญใหญ่ร่วมกันด้วยเนี่ยหรืออาจจะหมายถึงเป็นคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีที่เคยทำบุญกุศลมาร่วมกันมาดาพลังงานของราผลอันประเสริฐราผลมหาศาลการสร้างวัดสร้างวาเนี่ยนะคะพลังงานของ อืมเป็นฤกษ์แห่งมหา มหาสิทธิโชคนะเป็นโชคแห่งการได้รับอะไรดีๆเรื่องราวดีๆที่จะบังเกิดคือเรียกได้ว่าความสำเร็จในเรื่องของความรักของคุณจะบังเกิดขึ้นนะคะมงคลใหญ่เราได้รับผลจากบุคคลอันเป็นที่รักด้วยเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือการสร้างวัดสร้างวิหารทานนะบางทีคุณอาจจะสร้างวัดสร้างวาสร้างกุศลร่วมกันมาอะไรแบบนั้นเป็นคู่แท้นะนะคะจงรับเอาไปนี่ความหวานหวานเนี่ยเขาตอบรับคุณแน่นอนนะคะ มาดูสำรับหนึ่งกันนะคะด้วยไพ่ธรรมศิลป์เมื่อกี้เป็นไพ่พรหมชาตินะคะเพื่อนๆโอ้ยจะโบยบินไปด้วยกันเลยอาจจะไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนอะไรอย่างนั้นแหละนะคะมีเกณฑ์การได้เดินทางท่องเที่ยวโบยบินไปด้วยกันนั่งเครื่องอะนะคะเพื่อนๆเมื่อคุณไปบอกเขานะคะว่าเขาโสดไหมคุณจะขอเป็นคู่กับเขาเป็นขอแฟนแฟนกับเขาเขาโอเคเขาตกลงเลยกามเทพบอกว่ามาโหลดรีบมาเด้อฟ้าวมาเด้อ <laughs> อย่าช้าเด้อสู้ <laughs> ช่วงนี้ตกงานเยอะ <laughs> กามเทพบอกนะรีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ยนะคะพร้อมแล้ว <laughs> พร้อมเล็งให้แล้วเนี่ยนะคะ <laughs> ให้หมอเอาหาก่อนนะ กรรมเทพบอกว่าอย่าช้านะจ๊ะโอ้ยใครที่บนบานศาลกล่าวไว้ไม่ต้องบนแล้วนะคะบอกเลยว่าพลังงานในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นแต่คำบนบานใครที่เคยบนบานอะไรที่อ่าขอให้สมหวังกับรักกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นไปตามนั้นแหละนะคะแต่ไม่ต้องบนหรอกนะคะเพื่อนๆขอเอาเลยนะคะแล้วสิ่งใดถ้าเป็นคู่กันจริงๆแล้วอย่างไรก็ตามทีเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เป็นคู่กันเนี่ยจะมีความรู้สึกบางทีอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยากลำบากมาก่อนก็หน้านี้ก็ได้ที่บางทีอาจจะเป็นคุณเองที่ไม่กล้าที่จะไปบอกรักไม่กล้าที่จะไปบอกชอบหรืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ที่แบกเอาไว้ในความรู้สึกนั้นน่ะรู้สึกเหนื่อยหนักเหลือเกินพอเวลาที่คุณไปบอกเขาเฮ้ยโล่งอกสักที <laughs> อะไรแบบนั้นก็ได้นะ <laughs> โอ้ยส่งถึงที่เลยจ้าบอกเลยนี่นะคะเรียกได้ว่าคุณไปหาเขาถึงที่เขาก็จะมาหาคุณถึงที่เช็คเช่นเดียวกันเนี่ยพลังงานของการส่งถึงที่เนี่ยนะคะมาหาถึงที่ <laughs> การเดินทางนะคะการเดินทางหากันมาถึงที่นะคะ คิดการใหญ่เพื่อคุณแล้วนะทีนี้เหรอจะเป็นคุณเองก็ไม่รู้แหละนะทีเนี้ยนะคะคิดการใหญ่เพื่อกันและกันนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างโลกทั้งใบเพื่อเราทั้งคู่นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะคะ <laughs> เกิดไอเดียปิ๊งนะคะไม่รู้แหละคุณจะมีไอเดียอะไรที่จะเข้าไปถามอาจจะนอกเหนือจากคำถามที่แม่หมอถามไปให้ก็ได้แต่คุณต้องกล้ามีความกล้าแต่เหนือสิ่งอื่นใดอะไรที่ใช่คือใช่อะไรที่ไม่ใช่ต่อให้จะยื้ออย่างไรก็ไม่ได้อยู่ดีอะนะคะแต่นี่คือพลังงานที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีทั้งหมดเลยก็คือสิ่งที่คุณไปถามเขาอะนะคะความชัดเจนจะได้กลับมาก็คือลงเอยด้วยความรักนั่นเองนะคะด้วยความเมตตาด้วยนะเป็นคู่แท้ด้วยนะคะ มีความกลุ้มใจว่าเอ๊ะจะมีความวิตกกังวลก่อนที่จะไปถามไหมหรือว่าเอ๊ะเขาจะทำอย่างไรให้คุณมีความสุขหรืออะไรแบบนี้นะคะมีความวิตกกังวลบ้างอะไรแบบนั้นนะคะหรืออาจจะหมายถึงเขาอยากจะหาข้าวของอะไรให้กับคุณให้คุณพอใจพลังงานของ เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนคุณคิดดีทำดีคุณคุณเป็นคนเช่นไรคุณจะได้คนเช่นนั้นน่ะพลังงานเนี่ยเห็นไหมคะกงกรรมเกวียนฝั่งหนึ่งดำฝั่งหนึ่งขาวอะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณหากคุณถามว่าเขาเป็นคนดีไหมถ้าเขาเป็นคนดีศีลไม่เสมอก็ไม่ได้กันอยู่ดีน่ะต้องศีลเสมอแล้วเจอกันเพราะพลังงานของเขาก็ดีหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ตามทีที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ว่า เอ่อหรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีเลยนะคะ พลังงานของการเงิน <laughs> เงินทับไว้เนี่ยนะเงินเงินนะคะพลังงานของอำนาจของการเงินนะคะอาจมีบทบาทอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวเนื่องร่วมด้วยนะคะ หัวร้อนร้อนอกร้อนใจทันใด <laughs> ร้อนจะรีบมาเดี๋ยวนี้ไหมอะไรทำนองนี้นะนะคะบางคนร้อนอกร้อนใจนะคะร้อนรุ่มนะคะโอ้ยฉุดดึงกันขึ้นเนี่ยพลังงานอันนี้แหละแม่หมอชอบๆนะคะมันดู happy มันดูมีความสุขอะไรแบบมันบอกไม่ถูกอ่ะเนี่ยคนนึงลำบากลำบากคนนึงก็อยู่มีอยู่ดีมีความสุขและฉุดดึงกันขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมเขาจะมาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลคุณบางทีก็อาจจะหัวร้อนว่าทำไมมาช้าจัง <laughs> บอกช้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ บางคนที่เป็น toxic จริงๆ อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าบอดมืดมิดหาหนทางไม่ได้ เพราะศีลไม่เสมอถึงได้แบบ อ่า เข้าจะมาจะเข้าเข้าหากันก็เข้าหาไม่ได้นะนะพลังงานนั้นนะนะคะ โอ้ บางคนอาจจะเป็นวานรได้แก้วไม่เห็นคุณค่านะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นคุณค่าของคุณเลย แต่ก็ไม่อยากเสียคุณไป แต่ว่าหากว่า ใครที่ไม่คู่ควรน่ะนะคะ พลังงานของคุณไม่คู่ควรก็ออกไปจากนั้นแหละนะคะ พลังงานของตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงานะคะ บางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ใช่เหรอ เรานี่นะจะเหมาะกับเขาหรืออะไรแบบนั้นน่ะ มีความงงๆ เอาล่ะนะคะ อย่างไรก็ตามแต่เพื่อนๆก็ขอให้สมหวังในความรักแท้กันทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้น้อมรับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะ ขอให้สมหวังในความรักกันทุกคน วันนี้แม่หมอไปก่อนนะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ บ๊ายบาย.